สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัด บ้านเขว้านะครับตรงกับเช้าวันพุธ ที่ 14 สิงหาคม 2567 พี่น้อง ป้าพอเพียงกับพามา ชมตลาด วัวตลาดควายนะพี่น้องเนาะ ตลาดแห่งนี้เพิ่นที่เอา วัวเอาควายไปบนรถพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งกัน ตกลงกันเบิ่งกันบอกข้อตำหนิกันพี่น้องบนรถนะพี่น้องเด้อ แต่ถ้าอันใดเป็น วัวงามราคาสูงๆเพิ่นก็จะเอาลงมาเดิน นะครับมันมีที่เบิ้งอยู่นี่ครับพี่น้องเอาลงมาเบิ้งมาว่ากันก่อนนะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาเขาเบิ้งข้างในพี่น้อง ไปสอบถามราคาว่าสิเป็นยังไง
ไปข้างหน้ามันจะไม่ได้หรอกครับแบ่งกันไปคันมุกน้ำมันลูกพี่
ครับบรรยากาศ
มันไม่ได้ใหญ่หรอกนะ
ครับกำลังซื้อกันอยู่ครับพี่น้องเนี่ย
มักไหม2,000ดีไหม
ตัวเมียตัวแดงสวยๆเท่าไรเนาะ ครับพาเบิ้งสายผู้ครับต่างจังหวัด สายงัวรุ่นงัวขุนเขาครับนี่น้องพี่น้อง ถ่ายเบิ้งบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องเด้อนี่ ตัวผู้งามพี่น้อง เนื้อหนังประมาณนี้ครับขายได้ครับผม เลี้ยงงัวก็ ขายได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมันยังขายได้ดีขายง่ายครับพี่น้องตัวบักใหญ่ๆเนี่ยครับ กำลังรุ่นกำลังนุ่มครับ ขายดี ครับหนาๆอ้วนๆทั้งสี่แหละครับขายดี ครับวันนี้บ่าวเพียงก็จะมาเน้นบรรยากาศครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเด้อ นะครับเนี่ยขายกันแล้วครับพี่น้องซื้อกันแล้วนี่หนาๆทั้งสี่ละ หนาๆกันแล้ว หนาๆตันๆ สายเลี้ยงสายเก็บ ต่างจังหวัดครับแถวนี้ซื้อแล้วคนเอามาขึ้นไว้บนรถแบบนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับซื้อหมดแล้วครับพี่น้องซื้อแล้วก็ใส่รถไว้ที่แหละพี่น้อง ซื้อแต่เช้าผมมาแต่เช้าผมก็ซื้อไว้ที่แหละครับไทยเบิ้งบรรยากาศพี่น้องด้วยวันนี้ ชมบรรยากาศเช็คความงามของวัวไปครับ ถึงเบิ่งว่าวัวประมาณนี้ร้อยใดแบบใดคุณขายได้ง่ายนะพี่น้องเด้อเลี้ยงวัวกับประมาณอยู่ประมาณนี้ครับวัวประมาณนี้ครับเอามาตลาดก็ขายได้ง่ายๆครับ หูสั้นครับส่วนมากจะเป็นหูสั้นครับตัวผู้ครับ เนี่ยครับ ครับมาอยู่กับนายห้อยนายห้อยสวัสดีครับผม นายห้อยสวัสดีครับวันนี้นายห้อยได้วัวผูมาด้วยเนาะ เต็มรถเลย มากี่ตัวเนี่ย
มีห้าอันนี้สอง
อันนี้ดาเนาะ
ครับ
ทุกตัวเท่าไรนี่เหรอ
รายละ8,000 กว่าบาท
รายละ8,000 บาทมีหลายตัวเนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์ดีกว่าเอานายห้อย
093
093
5419
5419
840
840นายห้อยอะไรครับผม
ต่อครับ
ห้อยต่อเนาะบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ดันครับ
ทางขอโทษเนาะโทรสั่งได้เนาะ
ครับ
ไปส่งได้เนาะ
ครับ
ส่วนมากเป็นง้อแบบไหนที่ของนายห้อย
โอ้มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างทุกรอยเนาะสั่งได้เบิดเอาแบบแม่ลูกงอขุนงอเลี้ยงได้เบิดเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับ
เอาครับนี่มาไหลเนาะห้อยเนาะ
ครับ
ครับโทรสั่งกันเอา นี่ร้อยประมาณนี้ก็ตกร้อยละ8,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่ก็ใช่นี่
เฉลี่ยกันเลยครับ
เฉลี่ยร้อยรายละ8,000เอานายห้อยครับขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ นายห้อยต่อเนาะ สายขอบคุณขายได้ตัวแล้ววันนี้
ยังเลยครับ
ยังเลยเนาะ เอาเดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว สีแดงครับรายละ8,000เฉลี่ยกัน นี่ครับเป็นงัวผู้ครับเข่าขุนครับคนเฉลี่ยไว้ตัวละ8,000ของให้ต่อพี่น้องเด้อโทรหาเราครับผม ถ่ายยูทูบ สวัสดีครับคุณแม่ครับแม่ได้มา สีสาวเนาะกับสาวใหญ่กับสาวเล็ก
จ้ะมีแต่ผู้สาว จ้ะสาวเล็ก
นี่สาวเล็กสาวเล็กนอนมาแต่เช้านี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากด่านต้นจ้ะ
โอ้ด่านขุนทดโอ้แสดงว่ามากับเจ้าเดียวกันท่านนู่นเนี่ยมาด้วยกัน3 คน 3 คัน
จ้ะ มาเยอะอยู่จากด่าน
มาเยอะอยู่เนาะ นี่สาวน้อยตัวนี้เท่าไรเนี่ย
ตอนนี้ อยากได้5,000เนี่ย
ลอง5,000เนาะเอาลูกเราอีหลาลูกเราโอ้ ตัวแดงงุนเนี่ย
ตอนนี้อยากได้7,000
เหลือ7,000 โอ้นี่ก็งามเนาะ
จ้ะจะโบสด้วย
นะ
ขายเม็ดสี
อะไรนะไข่ไม่สีมัน
จ้ะขายเม็ดสีค่ะ
ต่อได้อีกเนาะ นี่7,000สีแดงดีจังเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะโบสด้วย
กบหูก็มีเนาะ
จ้ะ ไอเอ็น เออ
ตัวนี้10,000เนี่ย ตัวแดงๆไม่สาวนี่
จ้ะ จ้ะ
ตัวแดงตัวสีครีมๆนี่เดี๋ยว
จ้ะ
ตัวสีนี่เท่าไรเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย
20,000จ้ะลองไว้20,000
ตัวนี้ ลองไว้20,000
จ้ะ
ที่บ้านมีเยอะไหม
ไม่เยอะ
เอาคุณพี่บอกเบอร์เนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อมีคนอยากได้
087
087
928
928
6356
6356แล้วห้อยนะครับผมเท่าไหร่ครับผม
ประสิทธิ์
ห้อยประสิทธิ์เนาะอยู่ต่างคนทศเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไปส่งได้ไหมนี่ถ้าเขาโทรหานี่ แล้วตกลงราคากันเอาเนาะถ้านั่นน่ะเนาะเอาครับครับ
ได้ได้ จ้ะ จ้ะค่ะ จ้ะ
เอาขอได้ขายได้น้อยเด้อครับผม
จ้า จ้ะ
20,000แต่ตัวใหญ่นี่จะถ่ายข้างหน้าให้
20,000จ้ะ
20,000เนาะจะถ่ายข้างหน้าให้ตัวใหญ่ดีเนาะเป็นคนแม่สาวเนาะ
งัวสาวจ้ะงัวสาว
โอ้
ปีกว่าๆจ้ะ
ปีกว่าๆเนาะเลี้ยงไว้อีกกระทับเลยเนาะหัวดุนยังดีเลย
จ้ะ
นะครับแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้อง หอยประสิทธิ์ ครับวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศครับพี่น้องหลายอยู่นะครับวันมีบ่อนจอดรถเลยครับพี่น้องงัวอยู่ทั้งรถ เนี่ยครับ เต็มอยู่ วันนี้เท่าไหร่พูดถึงงามๆเนี่ย ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งครับพี่น้อง ครับวันนี้มาอยู่กับห้อยนี้ห้อยนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ห้อยนี้ได้มาสี่ตัวเนาะสี่สาว เอาสาวเห็นหน้านี่ก่อนสาวเห็นหน้านี่ก่อน
สาวสาวเฮหนานี่เปิดไว้คู่นี้เปิดไว้5,500ค่ะ
5,500ยกคู่เตี่ย
ค่ะ
5,500คือ15,500เนาะ
ไม่ใช่
เอ้ย20,000
25,500
ตกตัวละ12 12 12 700ครับตัวละ12,700
ค่ะ
บาท ถ้าซื้อสองรวมสองตัวก็เป็น25,500
ค่ะ
สีแดงดีเนาะตัวนี้เนาะยกคู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้หนาดีเนาะห้อยเนาะ
สวย
อันตัวไทยนี่ทั้งไทยนี่นะ
คู่นี้เปิดไว้3,500 23,500
23,500 23,500ก็ตกตัวละ 11,000 11,700
15,000 ค่ะ
อันนี้ตกตัวละ12,700ตัวนี้ ฟังนี่ เอาค่อยนี้บอกเบอร์ผมหน่อยนะ
086
086
160
160
8610
8610ห้อยนี้บ่ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เอาโทรหาเรานะครับเด้อ ห้อยนี้ถ้าเกิดเขาสนใจนี่ก็ทายได้อีกรอบนึงเนาะ
ค่ะ
ทายให้เบิ้งได้อีกรอบนึงส่งไลน์เนาะ
ค่ะ ค่ะ รับประกันว่ามีตำหนิค่ะ
ครับ add ไลน์กันแล้วก็สองเบิ้งเนาะทายเบิ้งเนาะมันบ่ค่อยชัดเนี่ยมัน
แดดส่อง
แดดส่องแล้วก็มันก็ถึงรถ ครับนี่มาอยู่กับของคุณพ่อครับเราได้มาจาก 25,000 ครับตัวหนึ่งครับ ระวังไว้เลยพี่น้องเด้อ ให้เบิ้งครับ ตัวใหญ่ยาวดีพี่น้อง ทำหูเรียบร้อยทำเขาเรียบร้อย ครับสาวน้อย สาวน้อยเขาเก็บพี่น้องเด้อเนี่ย ครับที่ไทยเบิ้งคนขายกันแล้วครับ 10,000ขายเท่าไหร่ขึ้นแม่หมื่นเท่าไหร่ก็เหรอหมื่น ที่ขายเท่าไหร่นี่ 13,000 เนี่ย 15,000
15,000
15,000 หมื่นฮะ
1,500
1,500เนาะจะขายเนาะครับ นี่ครับ ซื้อกันแล้วครับ 11,500ครับซื้อกันมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้
ไว้ชุดนั้นได้ไหมล่ะ
ถ่ายตัวเก็บตัวเลี้ยงครับถ่ายให้เบิ้งพี่น้องเทียบราคาให้เบิ้งครับ เป็นตาซื้อตาเก็บเลี้ยงบ่ เนี่ยครับมันซื้อกันแล้วครับ 11,500ครับก็ตกตัวละ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยตกละ 5,000 กว่าบาท บ่ถึงตัวละ 6,000 นะพี่น้องเด้อเนี่ย ครับ ซื้อไปเลี้ยงไว้พี่น้องดีกว่าอัน ทั่วจีทับทั่วจีอัน ท้องอีกก็ตั้งหลายเดือนพี่น้องเด้อซื้อไปเก็บเขาเลี้ยงไว้เนี่ยผู้ใดมีเงินไงครับซื้อจะไปยังเสีย ซื้อร้อยงอร้อยแบบนี้ว่าขาดทุนหรอกครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง ครับสำหรับคนทุนน้อยนะพี่น้องเนาะ ทุนน้อยซื้อร้อยนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันท่าแสงแดด
เมาน้อยใส่สักอันก่อน
โอ้ยถ้าเมาน้อยบ่ต้องจะบึ้งสวนเขา ครับถ้าสวนเขาไว้เขายี่กระแดงถ้าเอาเมาน้อยใส่เท่านมแล้วนี่รอดแล้ว ครับมาอยู่กับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อหมานได้มาจากตัวมือเนี่ย
โอ้ได้มาสามตัวครับแม่ลูกครับสาวหนึ่ง
สามตัว สาวน้อยตัวหนึ่งเนาะ
ครับสาวน้อย
สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
สาวน้อยเปิดไว้ว่า12,000นะครับ
เห็นแต่ไทยนะ12,000เนาะ
แมน
ตัวนี้ได้แม่ลูกนี่เด้
แม่ลูกว่า19,000ครับ
แม่ลูก 19,000 ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ ครับ
โอ้แม่ก็สูงหลายเติบตัวนี้พ่อสูงเท่าไหร่เหรอพ่อประมาณ
ประมาณ135บ่ขาดหรอกครับ
เนาะเป็นลูกที่ตัวไหนแม่เขาเนี่ย
ลูกแรกครับมันลูกแรก
โอ้แม่ลูกแรกเนาะ
มันเห็ดนมไหลมันใจจอย
ลูกได้กี่เดือนแล้วพ่อ
แม่ลูก ไม่ได้2 เดือนกว่าแล้ว
แข้งขาดีเนาะพ่อเนาะไม่มีตำหนิเนาะ
ไงแล้ว ครับดีบ่มีตำหนิหรอกครับ
เนี่ยออกนั่นหน่อยนึงคุณเชียงดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่กับหูบดเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูกก็แม่ก็ติดบดอยู่
เอาไปเบิ้งให้พุ่นเดี๋ยวเบิ้งลูกเขาก่อน โอ้ลูกเขาใหญ่เติบตัวเนี่ย เนี่ย
งามลูกมันกินนมตัวอยู่
ของแท้เลยเนี่ย ครับนี่ตัวนี้12,000เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับตัวนี้12,000ติดบดดีครับ
ติดบดดี12,000นี่ตัวนี้ห้องไว้12,000
ครับ
ตัวนี้เป็นแม่เขาเนาะ
ครับตัวนี้เป็นแม่เขา
ตัวนี้นี่ลูกเนี่ย
ลูกอยู่ท้ายเลยครับ
ตัวนี้พ่อหมาห้องไว้19,000เนาะตัวนี้เนาะ
19,000ครับ
ครับจะได้โทรหาเรานะครับประมาณเด้อเดี๋ยวจะเบอร์โทรศัพท์ไปให้ ลูกก็ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกก็ดีลูกแม่ลูกแรกครับ
งอลูกแรกตัวแม่สีแดง
แม่ความสูงก็บ่ร้อยขาด135บ่ขาด
ถึงอยู่ครับถึงอยู่
สูงร้อย สูงยาวดี
ยาว ลูกเขาก็ดีอยู่ เอาเนี่ยครับของพ่อหมานะครับเบอร์โทรศัพท์เรา 0972389252 09967573435ครับเบอร์พ่อหมานนะครับเด้อ
ครับครับ
ครับจะได้โทรหาเราครับพ่อหมาน
ครับผมครับ
คันบ่ชัดจังใดก็ไปฮอดบ้านก็ให้เราส่งไลน์ให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะพ่อหมานเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ add ไลน์เบิ่งแล้วก็เบิ่งกันอีกชัดๆอีกรอบนึงเนาะพ่อหมานเนาะ
ครับได้ครับ
ครับผมคันตกลงราคากันได้ก็ไปส่งฮอดบ้านเนาะ
ครับ
หรือว่ามาเอาอยู่บ้านก็ได้ได้ลดราคาอีกคันมาเอาอยู่บ้านเนาะพ่อหมานเนาะ
แมนครับแมน
ครับเอาพ่อหมานครับขอได้ขายนะครับเด้อขอบคุณครับผม
ครั บครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับถ่ายตัวนี้ให้เบิ้งครับพี่น้องตัวแดงๆนะครับเห็นมันงามครับถ่ายให้เบิ้ง เพื่อเจ้าของเพื่อนครับเจ้าของเพื่อนอยู่ใส่บัว ของผู้ใดนี่นะห้อยของเจ้าวะ ขายแล้วเดีย สามทอดแล้วโอ้เนี่ยครับเห็นบอกว่างามขายสามทอดแล้วครับผมเบิ้ง ขายสามทอดแล้วครับ ครับเพิ่นห้องเลยครับต่อที่3 ถึง 30,000ครับพี่น้องเนี่ยครับงอตัวนี้ครับ เพิ่นห้องไว้จะเอา30,000พี่น้อง ถ่ายเบิ้งพี่น้อง ครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อวงพ่อวงสวัสดีครับผม
ครับผม
อยู่กับตลาดบ้านข่าวเนาะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับตลาดบ้านข่าวครับคนหลายอยู่
คนหลายๆเนาะพ่อมื้อนี้เนาะ โอ้คนหลายงัวหลายเอานี่ตัวงามๆนี่เด้ มาสามตัวดิพ่อ
นั่นหัวเขาเราเขาฝาก
โอ้ก็ฝากไว้อันตัวแดงๆนี่ของพ่อเดีย แดงๆนี่ของพ่อเดีย
แมน
แดงๆนี่เท่าไหร่นี่พ่อเนี่ย
17,500บ่แพงดอก
โอ้พอถึง20,000เนาะสีแดงเป็นแม่สาวสิพ่อ17,500พ่อพง
ตอนนั้น10,700นะตัวอยู่ไทย
ตัวนี้เชียงดีตัวนั้นก็17,000คือกันทัก17,000เนาะ
17,000 17,500
อ๋ออันนี้ เป็นสีบาโบดครับบาโบด บาโบดเทาๆ
ตายยากแล้วเนี่ย
โอ
กินยาไว้กัน้โอ้
สูงโป่งดีงัวตกน้ำเลี้ยงอ่ะ
เออ
แต่เลี้ยงนะครับนางนาดีดี
มันตกน้ำเลี้ยงเอาพ่อบอกมันบอกพ่อเบิ้งบอกเบอร์เนี่ย บอกเบอร์เนี่ยเอา
063
063
589
589
8236
6236เนาะ
8 8
8236เนาะเอาครับของพ่อพงครับผมโทรหาเราเด้อครับมันเนี่ยมันอยู่ใกล้มันโทรทายอันทายไม่ค่อยชัดตัวไหน เนี่ยครับตัวนี้ครับของเราอยู่ครับเนี่ยตัวแดงๆนะ
หัวประมาณ
เอามันแดงบือเรื่องดีนะพ่อเนาะ
ครับแต่งามพอดอก
17,000นึงอ่ะครับเอาต่อเราได้อีกอยู่เด้เนี่ยครับ ครับวันนี้อยู่เขามาพ่อมาดีครับผม พ่อมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากตัว
เออ
เนี่ย
หัวสามตัวสี่ตัวบ่ทันเอามาใส่
โอ้ตอนนี้แม่ตอนนี้เด้
ตัวละ6,500
ตัว6,500ตัวขาวเด้
ตัวขาวคือกัน
ตัวขาว6,500กันเนาะเอาของพ่อมาครับผม เอาของไว้ตัว6,500ครับตัวผู้สองตัว นี่ตัวแม่ก็6,500ครับตัวนี้ อยากได้บ่ล่ะ ครับ ครับแบบนี้ครับบ่ขาดทุนพี่น้องซื้อเขาเก็บเขาเลี้ยงไว้เนี่ยครับ ตัวละ6-7 พันเนี่ยครับพี่น้องนี่เราห้องไว้ตัวละ6,500ครับสามตัว ของพ่อมาครับ เขาจะขยับรถให้เรา ครับผู้ใดอยากได้ของพ่อมาก็โทรหาเรานะครับเด้อ0833816822ครับพ่อมาบ้านบางน้อยครับผม โทรหาเราครับผม ซื้อแบบนี้ว่าขาดทุนพี่น้อง ซื้อมาแบบนี้ว่าขาดทุนมีแต่กำไร ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ก็พ่อ
21,000ครับ
21,000เขามีเบอร์ปะ บอกเบอร์แนวบอกเลยครับผม
นี่ครับ 082ครับ
082
131
131
4974ครับ
4974คุณพ่อยังครับผม
ครับฟ้องครับ
คุณพ่อคำพองเนาะอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อเดี๋ยวไทยใกล้ๆครับผม เอานี่ครับ20,000เท่าไหร่ก่อนนะ
21,000ครับ
21,000ครับ ของพ่อคำพองครับพี่น้องไทยชัดครับ
ผมก็มีอ่ะ
สีแดงดีครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง สายพันธุ์โรน ครับสูงนี้ครับสูงนี่ก็ประมาณ140ขึ้นแล้วล่ะครับเนี่ย ครับไทยเบิ้งครับ เนี่ย งามบ่เห็นเจ้าของคนหรอกครับผม ไทยเอาบรรยากาศ วันนี้งัวงามกับเขาตลาดหลายพี่น้องเด้องัวงามเขาตลาดหลายอยู่ ครับนี่ก็อยู่ท้ายตลาดครับซื้อขายกันดีพี่น้องเด้อกำลังเปลี่ยนงัวกันอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ครับก็ เราเพียงก็ขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านเขว้าไว้สักนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับกำลังต่อรองกันอยู่เอา จะได้กันบ่ ครับสวัสดีครับ